คืออยู่ที่ว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าทั้งคุณสนธิและคุณจตุพรเนี่ยชัดเจนนะครับว่ามีเจตนารมณ์ที่จะเข้ามาช่วยกันให้บ้านเมืองดีขึ้น เข้ามาที่จะทำให้ประชาชนเกิดความสมัครสามัคคีล้อมหลอมรวมกัน นะครับและปัญหาบ้านเมืองวันนี้นี่หนักจริง ฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นการรวมพลังของภาคประชาชนทุกภาคฝ่ายนะครับเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ไม่ได้พุ่งตรงต่อว่าไม่ได้พุ่งตรงต่อรัฐบาลในขณะนี้ แต่ว่าพุ่งตรงต่อปัญหาของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นว่าภาคประชาชนนั้นเนี่ยจะแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง
จะเป็นการผนึกกำลังกันเพื่อที่จะขจัดระบอบทักษิณร่วมกัน ขยายวงกว้างขึ้นไปอีกไหมคะหรือว่ายังไง
ระบอบทักษิณมีอยู่จริงไหม ถ้ามีอยู่จริงและเลวร้ายจริง ไม่ว่าคุณสนธิหรือคุณจตุพรหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องกำจัดระบอบนี้ทิ้ง แต่ถ้ามันไม่มีอยู่จริงก็ไม่ไม่ต้องกังวล แต่ถ้ามีอยู่จริงผมว่าคนไทยทุกคนต้องกำจัดระบอบนี้ทิ้ง ฉะนั้น จุดจุดของคุณสนธิกับคุณจตุพรเนี่ย สิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็คือว่าภาคประชาชนก็จะขยับเข้าหากันมากขึ้น แต่ว่าการขยับเข้าหากันมากขึ้นนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการมีการหารือกันว่าบ้านเมืองควรจะเดินทิศทางอย่างไร นะครับรัฐบาลกลายจะกลายเป็นเรื่องเล็กเกินไปแต่ว่ารัฐบาลเล็กจะทำปัญหาใหญ่ และวันนี้ชัดเจนว่านักการเมือง ทุกพรรคแก้ไม่ได้ บางพรรคนี่ไม่เต็มใจแก้ด้วยบางพรรคเนี่ยทำเรื่องเลวร้ายเพิ่มขึ้นด้วย นั้นจึงจึงเป็นหน้าที่ของประชาชนโดยตรง
พรุ่งนี้การปรากฏตัวของคุณทักษิณชินวัตรในงานกปสอะค่ะเขาก็มีกระแสว่าพยายามที่จะโชว์ว่าตนเองยังคง
ค่ะ อยู่
มีบทบาทอยู่และยังคงอยู่ไม่หนีไปไหนจากคดีชั้น สิบสี่ ทนายมองว่าไงคะ
คือ รัฐมนตรีที่เชิญคณะรัฐมนตรีที่เชิญเนี่ย ต้องไปอ่านบทบัญญัติมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของรัฐธรรมนูญ มันควรจะประพฤติผิดมาตรฐานทางจริยธรรมด้วย คุณทักษิณแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยโดยการใช้กำปั้นเหล็ก สังหารไป สองพัน กว่าศพ แล้ววันนี้เชิญคนอย่างนี้เนี่ย มากล่าวเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันยังมีกรณีเรื่องการที่ ติดคุกหรือไม่ป่วยหรือไม่ อันนี้เป็นจิตสำนึกของรัฐมนตรี จะชั้นต่ำชั้นสูงก็ไปคิดดูเอา ทำอย่างนี้แล้วบ้านเมืองดีขึ้นหรือเปล่ากลไกนิติธรรมไปต่อได้หรือเปล่า
ค่ะประเด็นนี้ค่ะมันหลายๆคนก็มองว่าเขาจะออกมาเพื่อที่จะสยบข่าวว่าหนีไป จะหนีไปเพราะว่าจะมีคดีวันที่เอ่อสิบสามเนี่ยค่ะ
สิบสามมิถุนา
คือผมคิดว่า ทักษิณจะอยู่หรือจะไปจะหนีหรือไม่หนีก็จบแล้ว นะครับก็ก็เป็นการดิ้นเฉยๆไม่ได้มีนัยยะอะไร นะครับสุดท้ายจะหนีหรือไม่หนีไม่หนีแล้วต้องกลับเข้าคุกคำว่าทักษิณก็จะจบไป วันนี้บ้านเมืองกำลังเดินเข้าสู่ฉากใหม่ นะครับกำลังเดินเข้าสู่ฉากใหม่ว่ามันจะแก้ไขปัญหายังไงนักการเมืองจะร่วมกับประชาชนไหมทุกฝ่ายจะร่วมกันคิดไหมหรือจะมาจมปักอยู่กับพฤติกรรมของทักษิณ ภาคประชาชนเนี่ยเขาก้าวข้ามทักษิณตั้งนานแล้ว พรรคการเมืองหลายพรรคก็ก้าวข้ามทักษิณตั้งนานแล้วแต่พรรคเพื่อไทยต่างหากที่นำทักษิณเข้ามา และรอบนี้เข้ามาก็คือนำมาให้เหยียบย่ำแต่ว่านำพาประเทศไทยติดกลับไปด้วย นะครับ
ให้ความเห็นในฐานะที่เป็นผู้ร้องได้รับคำสั่ง กระบวนพิจารณาอยู่ผู้เดียวนะคนอื่นไม่ได้รับเลย
ค่ะ
ว่าศาลเขาสั่งอะไรไว้ ความจริงเนี่ยที่ศาลท่านมีคำสั่งให้คุณทักษิณเอาคำร้องผมไปแก้ เพื่อจะฟังว่าคุณทักษิณแก้ข้อกล่าวหาที่ผมร้องไปเนี่ย ว่าป่วย ผมบอกว่าป่วยทิพย์แล้วกัน ว่าคุณทักษิณตั้งแต่กระบวนการเข้ามาในประเทศแล้วก็อยู่ เข้าไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ทั้งหมดเป็นการหลอกลวงประชาชนร่วมกันด้วย วันที่ยี่สิบเก้าผมจะแถลงว่าคุณทักษิณเป็นตัวการ ด้วยหลักฐาน ถ้าคุณทักษิณไม่ไปชี้แจงศาลเอง ศาลเขาไต่สวนเนี่ยเขาจะถามว่าที่คุณเขียนว่าศาลเนี่ยศาลต้องการจะถามว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าในคำถามในคำตอบที่คุณจะแก้มาเนี่ย ศาลต้องการฟังจากปากคุณทักษิณไม่ใช่ฟังจากปากทนาย แล้วไม่ใช่ว่าฟังข้อความจากเอกสารนั้นจบ ถ้าเกิดคุณทักษิณไม่ไปก็เท่ากับคุณทักษิณ
ไม่ต้องนะ
สละสิทธิ์ในการที่จะชี้แจง ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลเสียหายกับคุณทักษิณเอง ผมเตือนว่าคุณทักษิณควรไป เพราะกรณีอย่างนี้ผมเคย ทั้งฟ้องทั้งขึ้นศาลเองเนี่ย ถ้าศาลออกหมายอย่างนี้แล้วเนี่ยศาลจะถาม เป็นคนตั้งคำถามเองไม่ได้ให้ทนายฝ่ายไหนเป็นคนถาม เพราะศาลจะทำการบ้านจากการที่ทุกฝ่ายส่ง ข้อชี้แจงมาทั้งหมดแล้วศาลจะ ตั้งคำถามว่าศาลสงสัยอะไร จริงไม่จริง แล้วพยานหลักฐานอะไร ตรงนี้ความจริงจะปรากฏกับประเทศไทยในกรณีนี้ และเป็นเรื่องสำคัญ กระบวนการยุติธรรม จะกลับมาสู่ความถูกต้องอีกครั้ง จากกระบวนการการไต่สวนครั้งนี้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ศาลต้องทำให้ชัดเจน
กำหนดที่เกิดจากพรบนี้นะครับ ผมว่าไม่ต้องมีข้อถกเถียงว่าศาลบังคับคดีหลังได้หรือไม่เนี่ยอันนี้ชัดเจนนะทีนี้ศาลไต่สวนเนี่ยเอกสารอย่างเมื่อกี้ทนายนกเขาพี่อัญชัยแจ้งแล้วเนี่ยส่งหมดแล้ว ยี่สิบเก้าเนี้ย พวกเราก็จะยื่นเอกสารเพิ่ม นะให้ความปรากฏซึ่งก็มีรายงานของหน่วยงานรัฐต่างๆผมมั่นใจว่า เป็นวิทยาศาสตร์และจะชัดเจนมากในการสอบโดยเฉพาะอย่างกรรมาธิการเนี่ยสอบมาสิบสองครั้ง ชัดเจนในประเด็นนะครับว่าการส่งตัว ไปโรงพยาบาล ตำรวจนั้นกระทำการอย่างไร เอกสารที่กรรมาธิการเรียกแล้วปฏิเสธมาตลอดเนี่ยเมื่อไปตรวจสอบแล้วเนี่ย กับมติแพทยสภาขณะนี้ก็ชัดเจนตรงกัน ว่าไม่พบอาการป่วยวิกฤต จะอ้างว่าเป็นการรักษาเฉพาะทางเนี่ย มันก็ ต้องกลับไปรักษาที่เรือนจำหรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันเนี่ย จะพบ หลักฐานวิทยาศาสตร์ ที่จะส่งศาลเนี่ย ในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับชัดเจนว่า มีการป่วยอยู่ เล็กน้อยใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่ว่า ด้วยความเคารพต่อมติแพทยสภาเนี่ยผมคิดว่าเราต้องให้แพทยสภาเป็นคนชี้แจง ครับส่วนเรื่อง ที่ คุณทักษิณจะมาหรือไม่มาศาลเนี่ยก็เรียนเลยนะครับว่า ศาลออกหมายอย่างนี้หมายถึงว่า จะต้องมาศาลเว้นแต่มีเหตุ ที่ศาลเชื่อ ได้ว่าไม่มาด้วยเหตุใดถ้าไม่เชื่อศาลก็จะออกหมายจับนะครับเพราะฉะนั้นผม อยากเห็นคุณทักษิณเนี่ยเข้าสู่กระบวนการ ที่ศาลองค์คณะตั้งมาห้าคนดำเนินการให้ ชัดเจนนะครับว่าท่าน เข้ายอมรับกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็พิสูจน์ถูกผิดกันนะครับก็ก็เรียนว่า วันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้านะครับก็พวกเราก็จะยื่นเอกสารเพิ่มเพื่อความปรากฏต่อศาลเพื่อเป็นประโยชน์ในการพิจารณาคดีสิบโมงครึ่งนะครับ